เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูรอบก่อนนะครับ ชุดสีสวยนะครับคันนี้ 5MY ตัวเก่าแท้นะครับ โครงแข็งตรง 5MY ตรงแท้นะครับ ไม่ตอกไม่ตัด ชุดสีสภาพเบิกใหม่นะครับ ชิ้นดำสวยสีเดิม ยังไม่ได้ล้างนะครับรถ ตัวนูนเบิกใหม่นะครับ ท่อ MX นะครับผ่าหมกพักเท้าฮายาเต้แท้นะครับ โช้คหลังเดโทน่านะครับ อาร์มเจาะนะครับ ดุมสวยนะครับ ทะเบียนสวยนะครับจะเป็นกรุงเทพนะภาษี63นะครับ ครอบแข้งครบนะครับ ตัวเก่าแท้นะครับ ไม่ได้เปิดแฟลชนะครับ เดี๋ยวตาได้ฟังก่อนนะครับ รถสตาร์ทง่ายนะครับ ทีเดียวติดนะครับ เครื่องไม่ดังนะครับ รถขับดีเลยนะครับ บิดติดมือนะครับ ข้อเหวี่ยงไม่ดังก้านนะครับทำใหม่นะครับ ลูกก้านข้อฝา ทำใหม่หมดเลย เสียงแน่น ๆ นะครับ ขับดี ระบบไฟใช้งานได้นะครับ ไฟหน้าติดนะครับ ต่ำสูงใช้งานได้นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดนะครับ อ๋อหลอดไฟตกเดี๋ยวใส่ให้นะครับ ตามนี้ครับผม